อยู่คนเดียวนะครับ ขออนุญาตถอดหน้ากากถอดแมสออกก่อน ก็จะได้เสียงจะได้ชัดๆ อย่าลืมนะครับ ขับรถก็ถ้าคนเดียวได้นะ ถอดหน้ากากได้ แต่ว่าถ้ามีผู้โดยสารตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ก็ใส่หน้ากากอนามัยไว้นะครับ เรื่องของความปลอดภัยจะได้ห่างไกลจากเจ้าโควิด -19 วันนี้พิเศษครับ เพราะว่าได้รถยนต์ Bentley Continental GT V8 มานะครับ จริงๆนะ Bentley Continental GT V8 เนี่ยมีขาย 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่ผมขับอยู่เนี่ยคือเวอร์ชันที่เป็นตัวคูเป้ราคาเริ่มต้น 17.3 ล้านบาท แล้วก็เวอร์ชั่นของเปิดประทุนนะครับ Convertible เนี่ยก็ขายอยู่ 18.8 ล้าน เริ่มต้นนะ รถพวกนี้ไม่มีราคาตายตัว เพราะว่าคำว่าเริ่มต้นเพราะว่าเขาให้ standard มาแบบนี้ คุณอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรคุณก็ใส่ไป อย่างเช่นคันนี้คันที่ผมขับอยู่เนี่ยไม่ใช่ 17.3 นะครับ ทาง AAS เนี่ยเขาใส่ออปชันเข้าไป คันนี้ก็ราคาจำหน่ายอยู่ประมาณ 20 ล้านบาท แต่ว่าก็อย่างน้อยถ้า standard 17.3 เนี่ยนี่ก็เป็นข้อดีอีกนะ คุณซื้อกับ AAS ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยที่คุณได้มาก่อน ล้อปกติจากโรงงานมาเป็นล้อ standard ขนาด 20 นิ้ว ทาง AAS เนี่ยให้เป็นล้อ standard ของ AAS 17.3 เนี่ยปกติต้องได้ 20 นิ้ว AAS ให้ 21 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะครับ เพราะว่าผู้จำหน่ายอย่างถูกต้องอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาดีลได้ครับกับทางโรงงานว่าเนี่ยเขาเป็นผู้จำหน่ายอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นขอออปชันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบที่คุณได้เพิ่มเติมเข้ามา คันนี้เครื่องเล็กลงละ เพราะเป็น V8 แต่ก่อนเนี่ยเป็น 12 สูบนะครับ เป็น W12 ตอนนี้ลงมาเป็น V8 V8 ก็ต้องบอกว่าไม่น้อยนะครับ เพราะว่าเป็น V8 Twin Turbo V8 Twin Turbo คันนี้ 542 แรงม้า แรงบิด 770 นิวตันเมตร คุณเห็นคันใหญ่อย่างนี้เนี่ยนะ นั่งสบายแบบเนี้ย ถามผมว่า เฮ้ย ดูแรงม้าแล้วอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ ผมบอกเลยว่าสามารถที่จะทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ได้ในเวลา 4.0 วินาทีนะครับ top speed ที่เขาเคลมเอาไว้สำหรับรถคันนี้คือ 318 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่ต้องห่วง คุณไปเจอพวกรถสปอร์ต คุณไปเจอพวกซุปเปอร์คาร์ไปด้วยกันได้ครับ ความน่าสนใจของเครื่องยังไม่พอเกียร์ครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ automatic แบบคลัตช์คู่ 8 speed เนี่ยพอกดคันเร่งปุ๊บคลัตช์คู่ 8 speed เห็นไหมเวลารอบตัดปุ๊บ คลัตช์คู่เนี่ยมันช่วยกันทำงาน เกียร์สับปุ๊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 บแล้วไม่กระชากมีดึงนิดหน่อย แต่ไม่กระชากนะครับ เพราะฉะนั้นทำงานของเกียร์ถือว่า smooth ช่วงล่างนะครับคันนี้ช่วงล่างเป็นถุงลม ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยี่ห้อเดียวกันในแบรนด์เดียวกันของเขาคืออย่างเจ้าตัว Flying Spur เนี่ย Flying Spur นั้นต้องบอกว่าเป็นถุงลมที่ อธิบายง่ายว่าเป็นถุงลมที่ปรับเซตมาให้เพื่อนั่งนุ่มนั่งสบาย แต่ของ Continental GT V8 คันนี้ เป็นถุงลมที่ค่อนข้าง firm นะครับ ตอบโจทย์การใช้งาน ของ รถสปอร์ตเพราะว่าเขาดีไซน์ออกมาแบบนี้ แต่ก็ยังมีโหมดให้คุณเลือกได้นะครับ โหมดก็จะเลือก เป็น Comfort ก็ได้นะครับ หรือคุณจะ Custom หรือคุณจะเป็นโหมด อย่าง Bentley นี่ก็คือเป็นโหมดที่มันจะปรับตามการทำงาน ที่เขาลดจับอาการได้นะครับ เซ็นเซอร์จับอาการได้ก็ปรับไป แต่ผม prefer วันนี้ผมเลือกใช้สปอร์ตเลย รถคันนี้นอกจากเรื่องของเกียร์ เรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ สิ่งที่ผมชื่นชมเบนลี่มาโดยตลอดเลยคือ ภายในห้องโดยสาร คือด้านนอกอ่ะมันดูดีอยู่แล้ว คุณขับไปไหนเนี่ยนะ คุณผ่านคน10คนอ่ะ ผมเอาอย่างน้อย8คนต้องหันดูรถคันนี้ เพราะมันคือเบนลี่ครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่ามันดูทรงสปอร์ตแต่มันคือเบนลี่คุณจะขับ Bentley Flying Spur คุณจะขับ Bentley Continental GT V8 คุณจะขับ Bentley Bentayga คนสนใจเพราะมันคือ Bentley Bentley สำหรับผมเลยคือมันคือความประณีตความหรูหรา แล้วก็ได้เรื่องของสมรรถนะที่ไม่ได้ทิ้งไป นะครับ ภายในห้องโดยสารเนี้ย ผมบอกเลยอลาอลังมากนะครับ มีช่องเก็บของ แล้วก็วัสดุทุกอย่างที่ใช้นี่ต้องบอกว่า handmade อย่างดีนะครับ หนัง nappa นะ แล้วก็มีพวก รายละเอียดนะครับ stitching การเก็บรายละเอียดเย็บด้ายอะไรต่างๆ ค่อนข้างเนี้ยบทีเดียว ที่สำคัญเลยรู้ไหมครับว่าหนังเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยนะ เขาบอกเขาใช้จาก สัตว์กินพืชก็คือหนังวัวนี่แหละ ใช้แบบว่าใช้ หนังแท้ ต้องกินพืชเท่านั้น แล้วเลี้ยงอยู่บนที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเล เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะ แล้วก็ ขอโทษนะ อยู่ทางภาคเหนือของยุโรป ไม่ให้มี เขาเรียกอะไรอะรินไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแมลงสัตว์กัดต่อยไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนังจะได้นุ่มและเนียบไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอย นะครับ นี่คือความพิเศษ นี่คือความเนียบของเขา นั้น เข้ามานี่จะได้กลิ่นเลย มันจะเป็นกลิ่นหนังแบบ ไม่เหม็นนะ แต่รู้สึกได้ว่าเป็นแบบหนังแบบหนังดีอะหนังนุ่มหนังดี แล้วก็พวกนี้ถ้าเกิดว่า ใช้รถแบบนี้แล้วนะ ผมแนะนำว่า ลงทุนกับรถไปแล้วเนี่ย ลงทุนกับพวก เครื่องประทินผิว นะ ลงทุนกับพวกเครื่องประทินผิว ลงทุนกับอุปกรณ์ดูแลรักษา ล้างรถเอยหรือโดยเฉพาะอย่างเช็ดหนังเช็ดภายในเนี่ยแนะนำว่าใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยออโต้กริมก็ได้นะครับของอังกฤษเลย ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาพวก leather ดูแลหนังนะฮะ leather cleaning หรือว่าเป็นโลชั่นอะไรอย่างเงี้ย คนบอกเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเหรอจริงเชื่อผมเถอะ เพราะว่าเราลงทุนไปขนาดนี้เนี่ยมันจะได้อยู่กับเรานานๆแล้วก็คุณสมบัติของมันจะได้ไม่ตกไม่หล่นไม่หายไป นะครับ นั้นก็ แนะนำเลยนะครับ เนี่ย เก็บเสียงดีไหมดีคือ ผมว่าด้วยราคาไม่ใช่ว่ารถราคาแพงต้องดีเสมอไปนะคือรถราคาแพงพวกซุปเปอร์คาร์บางคันเนี่ย ขับมันขับสนุกแต่เก็บเสียงไม่ดีนั่งไม่สบาย แต่ว่าอันเนี้ยหรูหรานั่งสบาย เก็บเสียงดี นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความลงตัวที่ทางเบลลี่จัดมาให้เดี๋ยวลองขับดูแบบ สนุกสนุกหน่อยวันนี้นะครับวนไปวนมาแล้วเดี๋ยวไปหาที่จบสรุปเล่าให้ฟังครับ ถูกลอตเตอรี่แล้วเจอกันผมบอกได้แค่นี้จริงๆแล้วอย่าไปคิดว่ามันไม่โอเคสำหรับออปชั่น standard คือออปชั่น standard 17.3 ล้านเนี่ยนะมันก็พอแล้วคันนี้ที่มันเป็น 20 ล้านเนี่ยเพราะมันใส่พวกรายละเอียดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กคือเป็นลาย 21 นิ้วอะแต่เป็นลายที่ต้องเพิ่มตังค์เพราะนั้นลายล้อแม็กของ standard ของทาง AAS Auto Service เนี่ยมันจะออกสีโครมๆซึ่งมันก็จะ match กับไอตัวพวกนี้ซึ่งเป็นโครเมียมเหมือนกันอันนี้เขาเปลี่ยนล้อแม็กก็เลยต้องเปลี่ยน accessory พวกนี้เพิ่มตังค์เข้าไปแต่ก็แล้วแต่ครับคุณถูกลอตเตอรี่มา 30-40 ล้านคุณก็ใส่เข้าไปเถอะตามสบายแล้วแต่ชอบแต่ถ้าบอกว่ามี 17.3 ล้านซื้อ Continental GT V8 แล้วพอไหมพอเชื่อผมดียังไงขับสนุกครับ542 แรงม้า0ถึง100 4 วินาทีนั่งสบายครับนั่งอยู่ข้างในเนี่ยสบายไม่เมื่อยชิลๆหรูหราแน่นอนผมถามว่าขับไปไหนมีโลโก้เบลลี่อ่ะมันไม่หรูหราได้ยังไงเห็นโลโก้มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเนี้ยบมันหรูหราท้ายที่สุดคือเรื่องของความลงตัวเทคโนโลยีความปลอดภัยความสะดวกสบายฟังก์ชันต่างๆมันให้มาครบถ้าจะมีสิ่งที่ติต้องพูดอย่างนี้สิ่งที่ติเลยคือเบาะนั่งข้างหลังเห็นมันใหญ่ๆแบบนี้แต่ข้างหลังเนี่ยมันนั่งพื้นที่มีจำกัดเด็กเล็กๆนั่งได้สุภาพสตรีนั่งได้ผมมองว่าเอาไว้แก้ขัดมากกว่าอย่างที่2ถ้าคุณอยากจะได้สปอร์ตจ๋าหรือเวลาคุณแบบขับความเร็วสูงๆอ่ะผมบอกเลยเบาะมันนั่งสบายมันสปอร์ตแต่ด้วยความนั่งสบายมันไม่ค่อยกระชับเพราะนั้นต้องปรับ position ให้ firm ๆหน่อยเราปรับช่วยได้เพราะเบาะมันไม่ช่วยตัวเราเราต้องปรับช่วยตัวเราเองอย่างสุดท้ายสิ่งที่ผมไม่ชอบคือถึงเวลาต้องเอากลับไปคืน AAS เท่านั้นเองครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ